ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงนี้แข็งสุดนะครับผมแข็งสุดใน3โลก ใจเด็ดใจถึงอำนาจบารมีวาสนาท่านเชื่อหรือไม่ ว่าชาวราศีเมถุนใจถึงนะครับผมในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชคดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพระราชาส่งมอบถ้วยทองนะครับถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งการลื่นเริงสังสรรค์การไล่ลำเต้นระบำเพลงกองใครบางคนประจบประแจงเป็นเรื่องปกติเพราะนั้นเราอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปัญหาต่างๆการส่งมอบถ้วยทองจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่าทำใจห้าวหาญฮึกเหิมเกินไปก็ไม่ได้ทำจิตใจให้สบายๆปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอุเบกขานั่นเองแต่ผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมันจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาจิตใจห้าวหาญ นะผมห้าวหาญต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา นะผมราชสีห์มานอนซบตักอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการที่ท่านจะได้รับแสงสว่างแสงตะเกียงส่งมอบมาสู่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่ามีเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงเวลานะผมปกปิดซ่อนเร้น นะครับท่านต้องอยู่ให้เป็นนะโลกนี้มันโหดร้ายครับท่าน มีคนอิจฉาใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งหมั่นไส้เกินหน้าเกินตาเพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นปกปิดซ่อนเร้นผ้าคลุมหลบหลีกกับปัญหาต่างๆนะผมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังจัดหนักจัดเต็มการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีส่งมอบถ้วยทองนั่นเองนะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นท่านจะได้ค้นพบได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะครับด้วยโอกาสทองบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง The Magician สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเทพเทวดาฟ้าดินอำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่าน ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะผมต้องอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้ายปีศาจหมู่มารนางมารร้ายอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางคบไม่ได้คนประเภทอย่างเงี้ยไปไกลๆเลย นะผมท่านอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครบางคนที่พยายามยัดเยียดความไม่ฉลาด ยัดเยียดความนะผมไม่มีเพื่อน ยัดเยียดความเป็นคนที่หงอยเหงาครับเขาจะยัดเยียดความสิ่งไม่ดีให้แก่ท่านเพราะนั้นเราอย่าไปรับเราเป็นคนมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนั่งหัวเราะไปฮ่าฮ่าฮ่า อย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆมันทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายก็บอกแล้วไงครับอย่าไปสนใจอยู่ของเราให้เป็นถ้าท่านเบื่อหน่ายรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ครับผมใครบางคนมันไม่สามารถอยู่ใกล้ไม่สามารถเยียวยาเขาได้แล้วจะไปเปลี่ยนเขาเปลี่ยนตัวเราง่ายกว่าไหมเพราะฉะนั้นใครบางคนจะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนตัวเราดีกว่าเพ่นไปให้ไกลนั่งเสียเวลากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาชีวิตของท่านไม่ได้ครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะผมเพราะฉะนั้นให้ท่านระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆที่เข้ามาเขาเรียกว่ามีดปักเต็มหลัง นะผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวอาจจะทำให้ท่านมึนงงสับสนกับทุกสิ่งทุกอย่างให้เอากุญแจเสียบไปตรงกลางหัวใจและไขล็อกปลดล็อก กุญแจของท่านออกมา ใครบางคนที่จะเข้ามาในโชคชะตามีการแอบชิงไหวชิงพริบมีการแอบยื่นมือไปจับกับใครมือจับมือกับใครบางคนนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ชะตารักสามเศร้า นะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวตกตำแหน่งชาลอตมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่สนใจใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเองจะมีชู้มีกิ๊กหรือจะเป็นอะไรเรื่องของเองข้าพเจ้าไม่สนใดทั้งสิ้นปัญหาต่างๆมันตกตำแหน่งชาลอตก็แปลว่าในโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องมุ่งมั่นไปอย่างเดียวถ้าเจอเรื่องดีมันก็จะดีอ่ะมันจะเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนไปเลยผมทำอะไรไม่ได้ ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกตกตำแหน่งยาจกนะผมแปลว่าโอกาสทองเข้ามาน้อยถ้าโอกาสมาเมื่อไหร่เอ็งจงรีบคว้าโอกาสนั้น นะผมสัญญาณต่างๆบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบไฮเปอร์เพนเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่าน ให้สังเกตในโชคชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยังใช่หรือไม่ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มครับผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบครับผมโชคชะตาของท่านยังมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ไม่เป็นรองใครไม่มีสองรองจากใคร ด้วยอำนาจบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงแบบนี้ไม่ธรรมดาขอทำนายว่าต่อแต่นี้ไป ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีคนอิจฉาให้ร้ายพังพินาศดวงชะตาจะเปิดนะครับผมเจริญรุ่งเรืองออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านหลังใหญ่มีลิฟต์แก้วขึ้นลงดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับผมในโชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งต้องใจถึงนะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญพร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะไฟเขาเข้ามาสิครับ ผมไปทำอะไรให้คุณเหรอครับพร้อมที่จะไฟนะถ้าท่านจนมุมโดนกลั่นแกล้ง ไม่สู้กลับไม่ได้มันเป็นโอกาสทองที่ท่านจะได้สู้และประหัตประหารด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาของท่านเอาเองครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเกิดอารมณ์สองเพศเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่ต้องนะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย นะผมปีศาจหมู่มารมันเยอะนะผมคนมาเกิดมาจากโลกนรกมาเยอะครับตามที่ท่านว่ากันนะผมเพราะฉะนั้นการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตายังตกตำแหน่งครอบครัวเพราะฉะนั้นดูแลครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขท่านจะยิ่งเจริญยิ่งขึ้น นะผมถ้าท่านดูแลไม่ดีดวงชะตาจะตกต่ำถ้าดูแลดีจะเจริญเอาแบบไหนดีผมเพราะฉะนั้นดูแลให้ดีหมุนเวียนเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่โอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วจะรออะไรล่ะ นะครับผมเทพเทวดาฟ้าดินจะโดนบันดาลนะครับ The Sun มันเกิดปักธงรอซื้อบ้านซื้อรถรอเลยนะครับรอจะสร้างนะครับเตรียมตัวรวยไว้ก่อนครับผมเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถือดาบตั้งขึ้นตกตำแหน่ง justice ทำตามแบบแผนตุลาการตรงไปตรงมาไม่ต้องไปผิดแผกแหวกแนวตรงไปตรงมาเลยนะผมชัดเจนนะผมข้าพเจ้าเป็นคนซื่อตรงเป็นคนเถนตรง นะผมแต่เถนตรงเกินไปไม่ได้นะมีพลิกบ้างนะพลิกบ้างนะให้ถูกต้องถูกตามหลักแบบแผนประเพณีนะผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะครับผมสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวหาช่องไม่เจอนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ